สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยก็ได้เห็นคลิปที่แล้วนะครับผมที่ผมเนี่ยก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับผมว่าผมรับสปอนเซอร์มาแล้วทีเนี้ยเขาจ่ายเยอะเนาะก็เลยแบบรับๆมานะครับผมหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะผมว่ามันหน้าตายังไงนะผมผมอะทิ้ง keyword ไว้ท้ายสุดเรียบร้อยไว้แล้วด้วยนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วทีนี้แอร์ผมอ่ะมันเสียพอดีด้วยผมก็เลยจำใจรับมานะครับผมนะคนที่ติดตามช่องมาก็น่าจะรู้อยู่นะครับผมแล้วก็คนที่อยู่ใน Discord เนี่ยก็น่าจะทราบและเข้าใจแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ต้องขออภัยตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่างที่สองนะครับผมก็พวก ccar C Crypto อะไรพวกนั้นนะครับผมเอ่อ CertiK เนี่ยเมื่อวานเขาได้ทำการโพสต์นะครับผมว่าพวกเนี้ย rug pull ไปเรียบร้อยแล้วซึ่งอืมเห็นแล้วแบบ ขนาดมี CertiK หรืออะไรก็แล้วแต่นะผมเขายัง rug pull ได้นั่นไม่ได้หมายความว่าการที่มี CertiK อยู่บนหัวแล้วก็จั่วหัวอะไรก็แล้วแต่นะผมมันจะเป็นความปลอดภัยนั่นเองนะผมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอันไหนเนี่ยปลอดภัยจริงๆเนี่ยเขาจะสามารถขึ้นพวก Centralized Exchange ได้เพราะว่า Centralized Exchange เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะต้องมีการรับรองจากกฎหมายบางประเทศก่อนนะผมเขาถึงจะตั้งขึ้นมาได้คือบางที่อ่ะถ้าเกิดว่ามีการรับรองจากกลตไทยกลต อเมริกาอะไรพวกนี้นะผมก็อันนี้เชื่อถือได้นะครับผมก็ต้องผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยไปพวก DeFi อะไรสักเท่าไหร่นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าตัวไหนเนี่ยมันดีจริงๆนะเดี๋ยวผมเอามาให้ดูให้อีกทีหนึ่งนะครับผมก็โดนไปหลายตัวเหมือนกันนะสมัย DeFi นะครับผม เอาล่ะก็เข้าสู่ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมก็ยังเป็น downtrend ของ ขาขึ้นใหญ่อยู่ก็สิ่งที่ผมสังเกตมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมการลงของมันเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ยี่สิบถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในการลงแต่ละรอบนะครับผมการถล่มแต่ละครั้งเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่อันนี้ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และรอบนี้จะลงมาอีกไหมไม่รู้แต่ว่าทีเนี้ยมันบวกรวมกันนะผมมันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว นะถ้าเกิดว่านับจาก all time high ลงมาตรงนี้นะผมก็ลงมาประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วซึ่งมันเป็นการลงที่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมจากครั้งที่แล้วเนี่ย มันลงมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราเอาตรงนี้ให้ดูนะครับผมนี่ลงมาถึงจุดต่ำสุดนะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้เห็นไหมก็ประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเท่ากับว่า ถ้า ตอนนี้ Bitcoin เนี่ยมันกำลังจะขึ้นใช่ไหมถ้ามันจะขึ้นนะครับผมมันจะต้อง ขึ้นจากตอนนี้แล้วนะครับผม อาจจะมีการสับขาหลอกบ้างเล็กๆน้อยๆนะผม เพราะว่ามันเกิดการ oversold ตรงนี้บ่อยๆมากเลยนะผม อ่ะ เรามาดูตรงนี้กัน อ่ะ ตรงนี้ก็เกิด oversold ใช่ไหมพอเกิด oversold เสร็จปุ๊บก็ค่อยๆไต่ไต่ขึ้นแล้วก็พุ่งขึ้นมาต่อนั่นเองนะผม เห็นไหมคือที่มันกำลังจะขึ้นเนี่ย มันก็ต้องเกิดลำดับเหตุการณ์แบบนี้นะผม แต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาเสร็จปุ๊บลงต่อ นี่คือแบบแปลกๆ อันนี้คือแปลกๆ แปลกมากเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่ามัน oversold แล้ว oversold อีกเนี่ย เป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย ใช่เหรอเพื่อนนะแต่ถ้าเกิดว่ามันลงมาอีกนะครับผมก็ลงลงมาประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จุดสุดท้ายที่มันจะหยุดเนี่ยคือ สองหมื่นเก้าพัน อันนี้ก็คือเราดูกันในระดับ time frame day นะครับผมก็ลงมาเนี่ยประมาณนี้ คือมันจะมีเส้น trend line ศักดิ์สิทธิ์ของมันอยู่นะครับผมอยู่ที่ณปัจจุบันตอนนี้มันจะต้องอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบเก้า นะผม สามสิบเก้าถึงสี่สิบ เนี่ยมันจะต้องมาเหนือเส้นนี้ให้ได้นะผมแล้วก็เส้นตอนนี้นะผมมันก็จะมาชนช่วงอ่าสามสิบเจ็ด บ่อยๆ แล้วด้วย ซึ่งถ้าเราดู time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยที่เราบอกว่ามีการทำอ่า rising wedge นะครับผมตรงนี้นั่นก็หมายความว่ามันตกลงมามันจะต้อง test เส้นถูกไหมเห็นปะก็คือว่าชั่วโมงที่แล้วเนี่ยมันก็เริ่มกลับมา test เส้นตรงนี้นะครับผมมันต้องย่ำฐานอีกนิดนึงนะครับผมคือเมื่อวานเนี่ยเห็นปะมันลงมาเหมือนจะทำลงตัวอีกแล้วผมพุ่งขึ้นไปอีกแล้วเออก็เลยเป็นอะไรที่พิสดารอยู่นะ <laughs> โอเคเรามาดูตอน โอเคเรามาดู dominant กันต่อนะครับผม dominant เนี่ยถ้าเกิดว่าเราดู time frame หนึ่ง day เนี่ยจะปรากฏว่าเมื่อวานนะครับผมมันพยายามที่จะทำตัวลงใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเงินเนี่ยก็กลับมาสู่ Bitcoin นะครับผมก็ dominant ของมันเนี่ยก็เลยพุ่งสูงตามลำดับนะครับผมแล้ว Market Cap นะครับผมอย่างเมื่อวานเนี่ยก็ปิดตัวแดงใช่ไหมแต่เป็น doji ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะผมสำหรับในวันนี้นะก็อยู่ในแบบนี้แล้วกันนะอย่างนี้อยู่ปะเออก็ก็ได้อยู่นะครับผมแล้วทีเนี้ยไอ้เจ้าตัวของ altcoin นะครับผม altcoin ทุกตัวยกเว้น eth แล้วก็ Bitcoin เนี่ยถ้าจะสังเกตได้ว่านะผมมันมีการร่วงลงมาเล็กน้อยนะครับผมร่วงลงมาเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้นะผมก็ดึงดึงขึ้นมาแล้วกลับมาสู่จุดเริ่มต้นของมัน ซึ่งอืมก็โอเคเนาะก็ราคาของมันใน altcoin เนี่ยก็ยังกลับมาทรงเดิมนะครับผม <laughs> ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอเค เรามาอัปเดตสถานการณ์ของ altcoin กันต่อนะครับผม altcoin เนี่ยก็ตอนนี้มี eth นะครับผม eth เนี่ยก็ยังยืนอยู่บนเส้นนี้เหมือนเดิมนะครับผมเส้นนี้ยังอยู่แบบใจยังสบายๆอยู่นะครับผมดู time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยก็ยังเกิดการ sideway ที่เขาเรียกว่าไงมันการย่ำฐานของมันอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่า มันปรับฐานได้แล้วอะไรแล้วเนี่ย มันก็อาจจะมีการขึ้นนะครับผม ตอนนี้คือมันเป็นการเลือกทางแล้วว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับผม ก็ต้องดูอีกประมาณสักสัปดาห์หน้านะผมถึงจะรู้ผลกันสำหรับ บี เอ็น บี นะผมเมื่อประมาณ สี่ ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยมีการพุ่งแรงมากนั่นเองนะผมมีการยก low ยก low เกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยไอ้ตอนเนี้ยมันอาจจะเป็นการทำรูปแบบนี้นะครับผมยก low ยก low แล้วก็มีแนวต้านอยู่บริเวณแถวนี้ที่เป็น barrier นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่ามันชน barrier บ่อยๆนะมันอาจจะมีการพุ่งขึ้นนะครับผมมันเป็นสัญญาณของการที่ว่าตลาดเนี่ยเริ่มฟื้นตัวกันแล้วนะครับผมอาจจะแบบลงมาเหมือนแบบตอนเนี้ยคนเนี่ยจะเริ่มแบบกลัวแบบประสาทจะเริ่มจะแดกกันแล้วมาว่ามันจะลงต่ออีกเปล่าวะอะไรหรือเปล่าวะ <laughs> อ่ะโอเคก็ขอให้ใจเย็นๆนะผมอ่ะรอตั้งสติกันไว้ก่อนโอเคต่อไปโซลาร่านะผมก็นี่เลยนี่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 ถ้าเกิดว่าเราเห็นตอนนี้นะผมก็เป็นอ่ารูปเขาเรียกว่าไงอ่ะมันเป็นฟันปลาตรงนี้นะผมถ้าสังเกตดีๆนะผมมันมีการนี่ low ใช่ป่ะ new low แล้วยก low เห็นไหม มันเป็นรูปอะไร invert นะครับผมมันเป็น invert ของ head and shoulder นั่นเองนะผมแต่ถ้าให้ทำเป็นรูปสามเหลี่ยมหรือเป็น pattern อะไรนะผมก็มันยังก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเนาะรอให้มันเนี่ยพ้น neckline ตรงนี้ก่อนนะผมอาจจะแบบเอามาขึ้นท่านี้ก็ได้นะครับผมโอเคต่อไปลูน่านะผมลูกรักของผมนี่ก็เริ่มลงมาแดนสนธยาที่อยู่ข้างล่างไปเรียบร้อยแล้วอ่ะโอเคสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะผมตอนนี้ก็คือว่ามันยังเป็นขาลงอยู่ถูกไหมเออผมได้เลยนะผมมันนับ wave ง่ายมากเนี่ยเออเนี่ยพอขึ้นมาใช่ป่ะมันไม่ได้ new low เอ้ยมันไม่ได้ new high นะผมมันก็ new low ไปเรื่อยๆ new low ไปเรื่อยๆอ่านี้อันนี้ low อันนี้ low ใช่ป่ะอันนี้อาจจะมีการถล่มลงมาเพิ่มขึ้นนะครับผมนี่ก็มาสี่สี่ดอลเนี่ยก็น่าจะได้อยู่นะโอเค Polkadot นะผมเริ่มทำตัวที่ว่าเขาเรียกว่า sideway กันแล้วนะครับผมการ sideway ของมันเนี่ยก็อืมสวยนะเออสวยอยู่แล้วมีการยก low ขึ้นนิดหน่อยนะครับผมใน time frame สี่ชั่วโมงนะอาจจะมีการแบบต้องยก high ขึ้นนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ยก high ขึ้นเนี่ยก็ยังเป็นการเลือกทางอยู่นะครับผมว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงดีนะอ่ะต่อไปเป็น ADA นะผม ADA นี่ก็ยังยืนอยู่บนเส้นแถวๆหนึ่งดอลถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ดอลนะครับผมก็ยังอยู่ในโซนที่ลูกผีลูกคนอยู่แต่ตอนนี้ผมมองว่านะมันกำลังจะไต่ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะผมอาจจะมีให้เห็นแบบลงมาอีกนิดนึงนะ อีกรอบหนึ่งก็ได้นะผมก็ดูที่ time frame แล้วกัน time frame หนึ่ง day เนี่ยถ้าดู price action ของเขานะครับผมเขาจะมีการแบบหยุดเริ่มหยุดนะครับผมอ่าแล้วมีการปฏิเสธราคาข้างล่างบ่อยมากขึ้นนะครับผมนะจะสังเกตได้ว่าการที่เป็นการกลับตัวของมันเนี่ยมันจะมีการปฏิเสธราคาจากข้างล่างขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆบ่อยๆนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่ามีการทุบลงมาปุ๊บใช่ป่ะมันก็จะมีคนช้อนซื้ออย่างทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ทำให้ราคาเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมโอเคมา อี จี แอล ดี นะผม อี จี แอล ดี นี่ก็ยังทำตัว ที่จะยกอยู่นะครับผมมาดู time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันเริ่มที่จะเขาเรียกว่าไงอะทำ high ใหม่นะครับผมทำ high ใหม่ไปเรื่อยๆนะก็ถ้าเกิดว่าไอเนี้ยคือการยก low นะครับผมอันนี้ high ใหม่ปุ๊บอ่าก็มีการแบบเอ้ยสัญญาณดีนะคือพูดง่ายๆคือตอนนี้ price action ต่างๆนะผมก็สัญญาณค่อนข้างที่จะดีมากเลยทีเดียวนะสำหรับในการกลับตัว AVAX ก็เช่นกันนะผม AVAX นี่ก็เริ่มลงมามีการยก low เกิดขึ้นนะครับผมยก low ตรงนี้อาจจะทำทรงเอ่อเขาเรียกว่าไงอ่ะอันเนี้ยถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปแบบนี้นะผมก็อาจจะอาจจะเป็นการกลับตัวในระยะสั้นก็ได้นะผมอาจจะถ้าเกิดว่ามันไม่พ้นแนวช่วงประมาณเจ็ดสิบหกดอลนะครับผมก็ยังไม่นับว่ามันขึ้นนะครับผมตอนนี้อาจจะเป็นการอ่า corrective ตรงนี้ก่อนก็ได้นะผมอาจจะลงมาช่วงประมาณห้าสิบเอ็ดดอลถึงสามสิบเก้าดอลอีกหนึ่งรอบนะครับผมเพื่อให้แน่ใจว่าฐานของเราเนี่ยมันจะอยู่ได้นั่นเองนะครับผมโอเคต่อมาเป็น Rose นะผม Rose เนี่ยตอนแรก ผมคิดว่านะมันน่าจะเลือกทางแต่สุดท้ายเนี่ยมันไม่เลือกสักทางนะครับผมออกข้างเฉยเลย <laughs> อ่ะโอเคสิ่งที่มันออกข้างนะผมก็คือว่ามันมาอยู่ในกรอบนี้จนได้นะผมก็อยู่ในช่วงประมาณ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ถึงอ่า ศูนย์จุดสองเก้า นะครับผมก็มีการย่ำลงมา ศูนย์จุดสองเก้า บ่อยมากเลยนะครับผมแสดงว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะมันมีการยก low ใช่ไหมอันนี้ยก low ยก low ยก low ไปเรื่อยๆนะผมแล้วก็มีการกด high กด high นะดังนั้นแล้วเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นการแบบ sideway ก่อนก็ได้นะผมแล้วก็เลือกทางว่ามันจะขึ้นอ่าหรือไม่ก็มันจะลงต่อก็ได้แต่ว่าจริงๆเนี่ยผมมองว่ามันไม่น่าลงต่อนะอ่าโอเคเลื่อนตรงนี้เส้นนี้ มาก่อนนะเพราะว่าผมเปิดล็อกไว้นะผมเส้นอาจจะเพี้ยนนิดนึงนะผมสำหรับ การที่ว่าเราเปิดล็อกกับเปิดไอ้เจ้าตัว จำนวนเต็มอะเนาะมันก็จะเห็นแบบนี้เลยนะครับผมประมาณนั้นโอเคต่อไป SAND นะผม SAND นี่ก็คือมีการเด้งอย่างรุนแรงมากนะผมเมื่อวานเนี่ยมีข่าวใน Twitter นะผมดังนั้นแล้วเนี่ยอ่า SAND เนี่ยสิ่งที่มันจะต้องทำนะผมในตอนนี้คือการทะลุเส้น สามจุดแปด ดอลนะผมซึ่ง ถ้าเกิดว่ามันสามารถทะลุ สามจุดแปด และยืนอยู่บน สามจุดแปด ดอลได้นะผมก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะผมสำหรับในการที่ว่ามันจะกลับตัวเป็นขาขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะผมตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราดู time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยมันจะสังเกตได้ว่าอ่า oversold ไปแล้วนะตอนนี้มันคือการยก low ถูกไหมอ่านี่โอเคแล้วมันมีการปฏิเสธของราคาเมื่อวะเมื่อประมาณสี่ชั่วโมงที่แล้วนะผมนี่เห็นป่ะมันลงมาแตะช่วง สามจุดหนึ่ง อีกหนึ่งรอบนะผมแล้วก็เด้งขึ้นไปก็ถือว่าสวยสวยมากโอเคสำหรับเจ้ากาล่านะผมกาล่าเนี่ยผมอ่าลงมาโดนเขาเรียกว่า stop loss นะครับผมหรือว่า stop profit นั่นเองนะผมผมจะตั้งจุด stop loss ไว้เหนือ position ที่ผมจิ้มไว้นะผมนั่นก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นั่นเองนะครับผมคือผมจิ้มตรงแถวๆ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าหก เนี่ยนะครับผมเนี่ยประมาณเนี้ยถ้าเกิดว่ามันลงมาเกินตรงนี้อ่าโดน stop loss อ่าตรงนี้ก็คือเอาเป็นว่าง่ายๆผมปิด position ไปแล้วนะผมสำหรับคนที่อยู่ใน Discord ที่เห็นผมเล่น future นะ เออ ซึ่งมันมีการเปลี่ยน pattern เกิดขึ้นนะครับผม ผมเอาฟิโบนัชชีที่เป็นอ่าเส้นเส้นเฉียงมาลงนะครับผมก็ปรากฏว่าตอนนี้มันอยู่เส้นข้างล่างแล้วนะครับผม มันต้อง oversold ตรงนี้ถูกไหมซึ่งการ oversold ของมันนะหนึ่งประมาณ สี่ ชั่วโมงของเขาเนี่ยครับผม มันเกิด pattern ใหม่นั่นเองนะครับผมก็คือนี่ขึ้นไปแบบนี้นะผมก็เป็นเป็น flag ตัวหนึ่งนะครับผมที่ถามว่ามันจะลงต่อไหม ถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถขึ้นไปทำ new high ได้นะครับผมตรงนี้เนี่ย แล้วสักพักหนึ่งเนี่ย มันจะตกลงมาตรงนี้นะครับผมนะถ้าเกิดว่ามันเกินเส้นช่วงประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดหก เมื่อไหร่นะครับผมก็อาจจะเป็นการทำ new low แล้วก็ลงต่อนะครับผม ถ้าเกิดว่าสมมุตินะ ถ้าลงต่อเนี่ยคือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าลงมาสุดๆเลยเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งสอง ซึ่งบริเวณแถวเนี้ยผมมองว่ายังไงมันก็ต้องเป็นหลุมแน่นอนนะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ยังไงก็ประมาทไม่ได้นะผมก็รอดูนะครับผมว่าถ้าเกิดว่า ศูนย์จุดหนึ่งสอง มาจริงเนี่ย อันเนี้ยต้องกลับตัวจริง ๆ แล้วด้วยนะครับผม แต่อย่างไรก็ดีนะผมถ้าเกิดว่าเราดู time frame สี่ ชั่วโมงนะครับผม เราจะเห็นการเกิดยก low ตรงนี้ใช่ไหมเออการยก low เนี่ยก็ตาม Dow Theory อะเนาะเออยก high ด้วยนะครับผม อันนี้ถ้าเกิดยก low อีกใช่ป่ะ ขึ้น high ต่อ อย่างนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สาม รอบนะครับผม อาจจะมีการพุ่งตรงนี้หรือร่วงลงมาตรงนี้ ถ้าเกิดว่าร่วงลงมาตรงนี้นะผมแล้วไม่มีการทะลุลงมาถึงช่วงนี้นะก็ถือว่าเป็นการอ่าขึ้นใหม่ไปก็ได้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครจะ bet นะครับผมก็ซื้อตรงนี้ใช่ป่ะแล้วสมมุตินะ ถ้าเกิดว่ามันลงมาตรงนี้จริงๆนะผมซื้อตรงนี้ปุ๊บใช่ป่ะแล้วก็ stop loss ตรงนี้อ่ะเหมือนเดิมนะครับผมถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะ bet นะครับผมก็ซื้อตรงนี้อ่ะซื้อตรงนี้แล้วก็มา stop loss ตรงนี้นะครับผมอ่ะสำหรับ future สาย future นะครับผมอ่ะต่อไปเป็นดานั่นเองนะผมดานี่คือลงมาแดนสนธยาเรียบร้อยใช่ป่ะคือมันไม่มีอะไรให้เห็นแล้วอ่ะลงมาปั๊บปั๊บอ่ะอุตส่าห์แบบขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมเออ break pattern สามเหลี่ยมปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วลงต่ออ้าวเชี่ยเอ้ยอะไรของมึงเนี้ยอ่ะโอเค ตอนนี้ก็น่าจะทำเป็นเอ่อเขาเรียกว่า falling wedge อยู่นะครับผมพื้นที่แบบนี้นะครับผมแล้วมีการอ่ายก low ขึ้นนิดหน่อย ไม่มีปัญหาอะไรนะผมก็อาจจะมีการเปลี่ยนทิศของมันนะครับผมหรือไม่ก็ตอนเนี้ยมันคือการพักตัวของมันนะครับผม แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับผมคือ volume หนาๆนะครับผมอยู่ตรงนี้แสดงว่ามันมีวาฬเริ่มเข้ามาแล้ว ดังนั้นแล้วเนี่ยครับผมไอ้ตัวเนี้ยน่าจะมีการกลับตัวแล้วนะครับผมอ้าวหลังจากที่มันลงมาจากเส้นนี้นะผมลงมาถึงเท่าไหร่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะยังจะลงอีกเหรอ ไม่มั้งโอเคมานานะผมก็ยังเหมือนเดิมนะผมก็อาจเป็น rising wedge อยู่ตรงนี้นะครับผมก็ต้องระวังการที่ว่ามันเด้งเส้นแล้วล่วงลงมาตรงนี้นะผมก็ถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปสามรอบนะครับผมหนึ่ง สอง สามรอบแล้วมันหล่นลงมานะผมแล้วไม่มีการเด้งเส้นแต่ตรงเนี้ยก็พิจารณาดูว่า หนึ่งจุดหก ดอลนะผมน่าจะมีการลงมาทำฐานอีกรอบหนึ่งนะผมอาจจะเป็นการที่ว่าขึ้นแบบสั้นๆก็ได้นะผมก็อาจจะเป็นแบบรูปนี้อ่ารูปนี้ ก็ได้ โอเค Axie Infinity นะผมเอาเป็นว่าราคาเนี่ยมันลงมาค่อนข้างที่จะสุดโต่งเลยทีเดียวนะครับผมนะจาก หนึ่งร้อยสิบหก เนี่ยลงมาโอ้โหใจร้ายจริงโว้ย เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะผมก็เหลืออีกประมาณสักถ้าเกิดว่าลงมา สามสิบเจ็ด ดอลจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเว้ย คือแบบถ้ายังจะให้ลงกว่านี้นะครับผมก็โหดร้ายเกินไปแล้วนะครับผมอ่ะโอเคเรามาดู price action กันนะผม price action เนี่ยก็เกิดการว่าเอ่อมี double bottom ตรงนี้นะผมอ่ะมีการหลุดมาตรงนี้หน่อยนึงแสดงว่ามันอาจจะเป็นการลงต่อก็ได้นะผมอาจจะหรือหรือสองอย่างเลยก็คือการทำ sideway อ่าช่วงนี้ถึงช่วงนี้นะครับผมก็มีการ sideway ขึ้นลงขึ้นลงอะไรแบบนี้นะครับผมนะเล่นสั้นได้ไม่มีปัญหาอะไร โอเค วาย จี จี นะผมผมว่ามองผมผมมองงี้อ่ามันน่าจะมีการกลับตัวตรงนี้แล้วนะผมอ่านี่แทงมาตรงนี้อ่าโอเคทำ new high ใช่ไหมทำ new high ทำ new low ก็ถ้าเกิดว่าเป็น Dow Theory นะครับผมก็อาจจะเป็นการปรับตัวขาขึ้นแล้วนะครับผมแต่ยังไงก็ดีนะผมเอาเส้นตรงนี้มันต้องแหกให้ได้ก่อนนะครับผมนี่เส้นตรงนี้จุดตรงนี้อ่าให้โซนตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมก็คือเดี๋ยวเราจะทำรูปสามเหลี่ยมกันอ่าสี่เหลี่ยมเลยนะผมอ่านี่ตรงนี้ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันทะลุจุดตรงนี้นะผมก็คือ สามจุดสาม ถึง สามจุดสี่ เนี่ยก็จะเป็นการ confirm ขาขึ้นนะครับผมสำหรับเจ้า วาย จี จี โอเค อี เอ็น เจ นะครับผมก็อีกเช่นกันนะครับผมอ่าตรงนี้ มันเป็น form pattern ที่เขาเรียกว่ามันจะปรับตัวเป็นขาขึ้นนะก็คือกึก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 ลงมาคือมันจะต้องมายืนอยู่บนเหนือตรงนี้นะผมก็ช่วงประมาณ หนึ่งจุดแปด ดอลจะถึงว่าเป็นขาขึ้นอย่างสมบูรณ์นะครับผมนี่เห็นป่ะคือมันหลุมแล้วอ่ะหลุมแล้วลงมา double bottom ตรงนี้แล้วอ่ะ หนึ่งจุดสาม อย่างเงี้ยเออมันน่าจะขึ้นได้แล้วมั้งโอเคต่อไป วันนะครับผมวันนี่อืมถ้าถามว่ามันทำ pattern อะไรอยู่ก็ตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมเลือกทางนะครับผม นี่แล้วถ้าเกิดเรามองมองกันแบบหยาบๆเลยนะตอนนี้มันกำลังทำการเลือกทางอยู่นะครับผมเลือกทางหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีการยก low ยก low ยก low กด high กด high กด high ซึ่ง เอ่อน่าจะประมาณสักพรุ่งนี้ หรือไม่ก็ประมาณเย็นๆนี้นะครับผมอาจจะมีการแบบเลือกทางขึ้นหรือลงก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าวันเนี่ย ขึ้นเลือกขึ้นนะผมมันจะโผล่มาเส้นนี้อ่าเส้นนี้ปั๊บใช่ป่ะอ่าช่วงประมาณสักกี่ดอลเอ่ยหนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดแปดดอลนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าลงมาใช่ป่ะมันจะกระแทกเส้นแบบนี้นะผมก็ช่วงประมาณสัก ศูนย์จุดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสี่ นะครับผม ประมาณนี้นั่นเอง ต่อไปเป็นคัพนะครับผมคัพกับ JFIN แล้วก็ Six นะครับผมซึ่งการเคลื่อนที่ของมันเนี่ยมันรู้สึกว่ามีการลงมาตรงช่วงนี้เรียบร้อยนะครับผมนี่ช่วงนี้ ก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างที่จะดีนะ ว่ามันใกล้ที่จะทำฟอร์มกลับตัวแล้วหรือหยุดหยุดพักแล้วนะครับผมวันนี้อาจจะมีการหยุดพักก่อนนะครับผมในช่วงกรอบสั้นๆนะช่วงนี้อ่าช่วงนี้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่หลุดช่วงประมาณสัก สองร้อย สามร้อย บาทเนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีนะครับผมสำหรับในการหยุด แต่ผมว่าต้องรออีกสักหน่อยหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันยังไม่ลงมาจุด oversold เลย เนี่ยมันต้องลง oversold กันก่อนนะครับผมเนี่ยลงมาอย่างเงี้ยเออมันต้องมีการเลือกทางสักอย่างหนึ่งอะเนาะก็เป็นไปได้นะผมก็รอดูที่ว่าอ่าเขาเรียกว่าไงเส้น trend line ศักดิ์สิทธิ์ละกันนะ trend line ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะอยู่ประมาณเส้นนี้นะครับผม โอเคมา JFIN ก็เหมือนเดิมนะผมเหมือนเดิมเอ่อเพิ่มเติมคือแหกเส้นตรงนี้มาเรียบร้อยนะครับผมมีการพักตัวแหละนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยมันจะต้อง sideway อีกประมาณสักหกสิบบาทเนี่ยน่าจะราคาสวยสุดซิกนะครับผมตอนนี้ราคาสวยแล้วสวยแล้วแต่ว่ามันจะลงอีกไหมก็อันนี้ดูลงมาปั๊บปั๊บขึ้นมาใช่ป่ะคืออันเนี้ยมีการ อ่ายก low ยก low อ่ะ กด low นะครับผมก็คือมีการ new low new low ไปเรื่อยๆอันนี้เป็นขาลงนะครับผมช่วงนี้คือขาลงแน่นอนแล้วทีเนี้ยมันมีการลงมาถึงอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ เอ บี ซี เรียบร้อยใช่ไหม แต่ C เนี่ยมันจะยาวหน่อยซึ่ง C เนี่ยก็บอกได้เลยว่านะผมตอนนี้มันคือ strong B ถูกไหมแล้ว C เนี่ยอาจจะลงมาแค่อ่า flat นะครับผมอ่าเป็นคือ A กับ C เนี่ยเท่ากันดังนั้นนะครับผมก็น่าจะมีการกลับตัวบ้างนะครับผมก็รอดู price action ฟอร์มตัวการกลับตัวก่อนนะครับผมเนี่ยมันลงมาถึง oversold ไปที่เรียบร้อยนะครับผมแล้ว Stoch อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันก็พุ่งขึ้นไปแล้วก็ต้องให้มันยืนอยู่บนช่วงประมาณ แปดจุดห้าจุดแปด บาทให้ได้ก่อนนะครับผมโอเคเรามาดู ไอ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับผมปิดท้ายของเราเลยดีกว่านะคืออันนี้ผมมองว่านะครับผมมันน่าจะแบบพยายามที่จะยก low อยู่นะครับผมนี่ประมาณนี้ก็คือตอนนี้มันทำ new high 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 ใหม่ถูกไหมอ่ะดูสี่ชั่วโมงก่อนนะผมนี่มีการอ่าเขาเรียกว่าไงย่ำย่ำสองทีนะครับผมก็คือ double bottom สองทีเรียบร้อยปั๊บอ่าขึ้นมาตรงนี้ก็กลายเป็นว่า new high อ่านี่ high ชนมาเรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยมันชนลงมาเส้นตรงนี้พอดีอ่าลงมาช่วงประมาณ สองจุดห้า ดอลลาร์นะครับผมก็อาจจะมีการแบบทำ falling wedge ตรงนี้ก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่ามันจบตรงช่วงประมาณสัก สองจุดสี่ ดอลนะครับผมก็ถือว่าน่าจะเป็นการกลับตัวเรียบร้อยนะครับผมนี่ขึ้นไปแบบนี้เออ โอเค สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมก็มีหลายๆตัวนะครับผมที่มีการฟื้นขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็บางตัวเนี่ยอาจจะแบบพุ่งไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะผมก็รอดูดีๆแล้วกันนะแล้วก็สุดท้ายนี้นะผมก็ ใครที่ยังไม่ได้กินแกรเน่นะครับผมไปซื้อกินได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับผมทุกสาขาเลยนะผมถ้าสาขาไหนหมดนะผมมาบอกแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะไปบอกให้ เขาเติมของแล้วกันโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมขอให้ทุกคนนั้นได้กำไรนะผมแล้วคนที่เล่นฟิวเจอร์นะผมก็ตั้ง stop loss ด้วยเสมอนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ stop loss เป็นเหตุผลที่ว่าเราเนี่ยทำให้ไม่ชิบหายนั่นเองนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอให้ทุกคนนั้นได้กำไรนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับจุ๊บๆหมวก